สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการแคปหน้าจอ ในการสนทนาของเรานะครับกับ ลูกค้าหรือว่ากับใครก็ได้นะครับที่อยู่บนไลน์แต่ว่าไม่อยากให้เห็นนะครับโปรไฟล์นะครับหรือว่าเราสนทนากับใครนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ บทนะฮะ ในการสนทนานะครับหรือว่าข้อความในการสนทนากับลูกค้าเพื่อเอาไปใช้ในการรีวิวสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะฮะเราสามารถนะครับบล็อกชื่อลูกค้านะครับหรือว่าคนที่สนทนากับเราเพื่อที่จะไม่ให้เขาเห็นนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการ ละเมิดส่วนตัวเขาเนาะนอกจากที่เราจะขออนุญาตเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิดมาที่ LINE นะครับจากนั้นเราก็มาดูแชทที่เราคุยกับลูกค้าครับ นะฮะ แล้วทีเนี้ยถ้าหากเราต้องการแคปบริเวณหน้าจอนี้นะครับบริเวณหน้าจอนี้เนาะนะครับเราสามารถทำได้ด้วยวิธีไหนครับโดยปกติแล้วการแคปหน้าจอนะครับเราสามารถแคปได้ตามฟังก์ชันของโทรศัพท์นะครับแต่ละรุ่นเลยนะครับ หรือถ้าหากนะครับระบบปฏิบัติการ Android หรือ iPhone ก็จะแคปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ iPhone Android จะแคปแตกต่างกันนะครับทีเนี้ย เราจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนั้นนะฮะเราจะใช้ฟังก์ชันที่อยู่ใน LINE ครับนะฮะซึ่งฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับซึ่งถ้าใครอยากใช้ฟังก์ชันนี้นะฮะ อัปเดตนะครับ LINE ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะเราจะใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการทำครับ ก่อนอื่นครับเราเริ่มนะครับที่จะแคปหน้าจอครับโดยเรานะฮะแตะที่หน้าจอค้างครับนะฮะ แตะที่ข้อความนะครับบริเวณที่ต้องการเริ่มต้นแคปนะฮะจากนั้นเราก็บอกว่านะครับจับภาพนะครับจับภาพหน้าจอนะฮะ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมันจะขึ้นไฮไลท์ก็คือมันจะจับเฉพาะตรงนี้นะครับ มันจะจับเฉพาะตรงนี้นะฮะแล้วทีเนี้ยเราต้องการที่จะแบบเฮ้ยให้มันได้บริเวณที่กว้างมากขึ้นครับเราก็นะฮะแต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 ะนะฮะมันก็จะขยายบริเวณนะครับนะฮะตรงเทาๆนี่คือมันจะไม่จับนะมันจะ จับเฉพาะตรงบริเวณที่เป็นสว่างสว่างเนี้ยนะครับจากนั้นเราก็แตะเพิ่มครับแตะเพิ่มฮะ ผมต้องการแคปตรงนี้ครับ แล้วทีนี้นะครับแล้วทีนี้เนาะฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งเนี้ยเราไม่อยากให้เห็นลูกค้าไงเราไม่อยากให้รู้ว่าเราคุยกับใครไงเพื่อ ที่เราจะไม่ได้ไปนะครับละเมิดนะครับส่วนตัวเขาเนาะ เราจะทำยังไงครับให้เรากดคำว่าซ่อนครับนะฮะตรงนี้นะซ่อนปุ๊บเห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่นะครับไม่ได้โชว์ว่าเป็นใครเนาะตรงนี้ซึ่งมันจะช่วยในการเซฟนะครับหรือว่าทำให้เราไม่ต้องไปละเมิดสิทธิ์ของใครนะครับเราก็สามารถนำเอาแคปชั่นเนี้ยนำเอาหน้าจอเนี้ยนะครับบทสนทนาเนี้ยมาใช้เป็นสื่อนะครับในการทำโฆษณาหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น before after หรือว่าการคุยสนทนากับลูกค้าว่าสินค้าเรานะครับหรือ สินค้าเรามีคนทักเข้ามาสนใจแล้วก็มีคนเข้ามาสอบถามนะฮะตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยครับจากนั้นทำไงต่อครับเราก็กดคำว่าบันทึกครับนะฮะจับภาพนี้นะฮะพอจับภาพปุ๊บนะครับ เรียบร้อยครับภาพมันก็จะขึ้นไปอยู่ใน เซฟไว้นะครับแล้วก็กดบันทึกตรงนี้ครับปุ๊บเรียบร้อยครับจากนั้นเราก็จะได้ภาพนะครับที่เป็นบทสนทนากับลูกค้าหรือว่ากับใครก็ได้ครับแต่ไม่ได้โชว์ตรงนี้นะฮะโอเคครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะได้นำเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ